สวัสดีค่ะ พบกับครูเกมนะคะ ในชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้หน้า 46 ถึงหน้า 47 นะคะ มาดูหน้านี้ของเรา เขาบอกว่าไงคะ เด็กๆนำตัวอักษร A ถึง C มาใส่ ผังไล่เรียงนะคะ แล้วเรียงลำดับขั้นตอนการทำขนมบัวลอย เด็กๆมองดูสิคะ รูป A B C D และ E เขาทำอะไรกันคะ ขั้นตอนแรกคือเราต้องเตรียมอุปกรณ์ใช่ไหมคะ คือ A เขียน A ลงไป ขั้นตอนที่2ล่ะคะ เราทำยังไง เรา นวดแป้งใช่ไหมคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย B ใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่3คือเราปั้นเป็นลูกกลมๆ ตัวไหนคะ ตัว C หรือตัว D ตัว D ใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่4 พอเราปั้นเสร็จแล้วเราก็นำมาต้ม ต้มอยู่ตัวไหนคะ ตัว E ใช่ไหมคะ E ลงไป รูปสุดท้ายคือ สำเร็จแล้วค่ะ ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เป็นตัว C เป็นไงบ้างคะ ขั้นตอนการทำขนมบัวลอยยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราเปิดหน้าถัดไปเลยค่ะ หน้านี้นะคะ เขาบอกว่าเด็กๆขีดกากบาททับภาพตัดต่อด้านล่างที่ตรงกับภาพด้านบน เด็กๆดูนะคะ เลข1ถึงเลข9จะมีภาพที่ตัดต่อที่เหมือนกับด้านบน เด็กๆดูข้อ1ค่ะ เหมือนไหมคะ เหมือนกับภาพด้านบนไหมคะ หลังคาเหมือนแล้วก็ กากบาทค่ะ แล้วข้อ2ล่ะคะ รูปพุ่มไม้มีไหมคะ ในภาพด้านบน ถ้ามีเราก็กากบาทลงไป รูปที่3รูป ใบไม้ใช่ไหมคะ ต้นไม้ลักษณะของใบไม้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องกา รูปที่4รูปอะไรคะ รูปอ่างใช่ไหมคะ ไม่เหมือนกับภาพด้านบน เราก็ไม่ต้องกา มาดูข้อ5ค่ะ ข้อ5รูปต้นไม้ใช่ไหมคะ ส่วนของต้นไม้อันนี้ก็ใช่นะคะ กากบาททับลงไปเลย รูปที่6รูปบันไดเหมือนไหมคะ ถ้าเหมือนเราก็กากบาททับลงไปเลยค่ะ รูปที่7เด็กดูรูปที่7นะคะ เหมือนไหมคะ เหมือนแล้วก็กากบาทลงไป มาดูรูปที่8ค่ะ ตรงประตูใช่ไหมคะ ไม่เหมือนด้านบนเลย ไม่เหมือนภาพด้านบน เราก็ไม่ต้องกาค่ะ ส่วนข้อ9เป็นไงคะ เหมือนไหมคะ ถ้าเหมือนเราก็กากบาททับลงไปเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หน้านี้เขาจะให้เด็กๆฝึกการสังเกตนะคะ ฝึกการสังเกตว่าภาพตัดต่อด้านล่างเหมือนกับด้านบนไหม สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะคะเด็กๆ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ